เฮ้ยว่าชิบหายทำอะไรดีวะเล่นเกมดิเชื่อกูเฮ้ยไปข้างนอกดีกว่าเฮ้ยเล่นเกมดีกว่าก็กูอยากไปเออ เฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นไรวะอู้ช่างแม่งเถอะเล่นเกมนะตกลงเอางี้งั้นมานัดแข่งกัน ใครแพ้ต้องยอมอีกฝ่าย โอเค เอาดิงั้นเดี๋ยวกูเป็นกรรมการเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงใช้ชื่อ REPAZE วะหรือว่า กูว่าผี REPAZE เข้าสิงแล้ววะ ปากมึงยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอย่าทำไปเอะอะโถไอเด็กสัตว์ลูกปลารอบนี้มึงเกะกะ
โอ้
นี่แค่รอบสองมึงมาถามว่าใครแชมป์หน้าอย่างมึงไม่น่าแข่งแรปหน้าขับไปขับมอไซค์ว้ายบอกข้อมึงด้วยบอกข้อมึงด้วยว่ารอบนี้มึงโดนกูตกร้องไห้กับไปพ่องช่วย อายุสิบเจ็ดกูก็ไม่อ่อนข้อเก่าไม่เก่าไม่รู้แต่กูใส่นันยางมาก่อนท่อง พอโดนกูด่ามึงไม่ต้องเบะปากพวกมึงเยอะเป้าที่บางงั้นกูจะได้เตะฝาก แม่งจะได้จำแม่งจะได้เข็ดและและกูอยากจะเซลนะไอ้เฮียนี่ไอ้เด็กกาก ก็พอแม่งอ่อนเกินไปแม่งกระจอกเกินไปเฮ้ยนั่นทางออกเดินไป กูว่าสมองมึงอะมีแบงแดกไอ้สัตว์ไปต้นมารับหรอกอาตาคารถไปซื้อแปลงแดก
โอ้
ตาต่อไปก็ตา เอ้าแล้วมึงเป็นไรมีคนแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่า อือหือ NIL LHOHITZ เข้าสิงว่ะ หุบหุบปากสักทีไอ้พวกมึงทำเป็นรู้มากไอ้นั่นจดไอ้นี่จดไอ้นี่จดนี่จดเออมาแข่งแทนกูเลยมา จะจดจะสดเดี๋ยวมึงเอาไปเถียงกับพ่องนะอ๋อแล้วพี่หยิบโพยขึ้นมาท่องก่อนได้นะครับผมอนุญาต
โอ้
บอกเลยพี่เป็นดีอ่ะพี่หาคำอารมณ์มาได้เรื่อยๆแบบโอ้โคตรดีว่ะ skill แบบพี่คือสิ่งที่ผมไม่มีแล้วผมขอชมพี่รับดีครับแต่ไม่รับจะดีกว่า ผมเป็นอาผมเป็นพี่เป็นชาละวันนี่ก็เลยเป็นอ่างคือกูว่าแบบมึงก็กาละมัง
โอ้
ไม่ยลาฝ่าบอกพี่ทำปากการแต่ถามก่อนที่หน้าไม่เรียกโดดบวกแทะหรือกรรมพันธุ์ มันดีแต่มันอุตลุดให้มาหลอกด่าไอ้พวกโง่ๆเงี้ยโคตรสนุก
โอ้
อยากให้ผมกลัวหรอเลยต้องทำหน้าดูอ๋อบอกว่าอย่างหนึ่งกูไม่กลัวมึงไอ้หน้าผู้โอ้ย เอ้ยจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย อะไรก็สีมืออีกเนี่ยกูปวดหัว Monkey P มันย่อมาจากลิงป้อมมึงมันเป็นแค่ลิงน้อยอยู่ตรงเนี้ยกูเป็น king ของกูแรปในขณะที่วัยรุ่นยังฟังเพลงดิงดองหัวมึงแม่งเนียนดีนะเอามาตกแทนปิงปอง กูไม่จำเป็นต้องรวมมันกับพี่เต้สมิงหรอกเพราะเซลล์สมองมึงเคลื่อนไหวช้าเลยนะไม่ขอสนิมออกกูจะแรปจนกว่าที่แม่งจะจบบีดปากมึงจิ้มลิ้นดีนะเอามาให้กูตบฉีกวลีฮิตของกูและเสื้อกูก็บอกละต่อไปกูจะพูดถึงมึงว่าไอ้หน้าข้อศอกมาอยู่ด้านหน้าลิงบางคนก็ว่าเตี้ยพอมึงเผยหน้าจริงแม่งชัดเลยนี่นะเฮีย
เออ
นั่นเลยโย่ แชมป์เก่าเวทีเนี่ยคือเพื่อนกูเอ็มตีคิงกูมาเอาแชมป์ปีว่าว่าปีนี้มันคือปีลิง
ว้าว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 
ว้า ตามแล้ว เดี๋ยวแล้วนี่ใคร โยตาเฟสนี่หว่า
Fresh boy on
และดักหลายบาร์กูก็ไม่ติดใจแต่ที่กูติดใจคือปากมึงไม่เหม็นไปว่ะก็ไม่ใช้ใกล้ชิดจะได้หายจากกินปากมึงเยอะหน่อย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 ไอ้ตากูยังได้กินสาแล้วก็ปราบมึงมันกูเป็นกองปราบของตำรวจแต่กูไม่ซีเล่นแค่ลงมาตบจำอวดก่อนจะหวดมึงให้ลงไปนอนก็เพราะว่ามึงเป็นเก้งกองขี้หมาแล้วมาเสือกทำนองว่าตนคือกองทองอย่ารีบมาลองของไอ้สัตว์อย่ามาบันลองแทนมึงเป็นได้เพียงแค่ที่รองตีที่โดนกูเหยียบอยู่วันยังค่ำย่ำย่ำอยู่ที่เดิมสมองของมึงไม่พัฒนาถ้าอยากได้ตังค์มากนะไอ้สัตว์กลับไปขายตูแถวพัทยาว่ะ
โอ้
โย โยกูยัง flip ass fuck แต่มึงยัง suck ass shit แล้วตอนกู sick ass โคมึงได้แค่ show that dick กูเลยเอามาจิกกัดไอ้แกะไอ้สัตว์ถ้าไม่หยุดปากดีเดี๋ยวได้แดกมันกูเห็นซิกแม่งจุดหวัดแดงไปทำกระแทกมึงแตกฮะ โอเคถึงเวลาตัดสินแล้วนะว่าใครจะเป็นผู้ชนะผู้ชนะได้แก่ มึงนั่นเองเย้ ไปไปเล่นเกมกัน